มาพวกมึง หลังจากที่พวกมึงเคย request กันเรื่องใบเนียม ได้มาแล้วจ้ะ แต่เป็นรูปแบบของน้ำสกัดนะจ๊ะ นี่ใบเนียม อันนี้กลิ่นบรั่นดี อันนี้กลิ่นกุหลาบนี่ แล้วก็อีกสองกลิ่น อันนี้เป็นกลิ่นไม้โอ๊ก อันนี้กลิ่น original มา test กันมา test กัน เขาบอกว่าถ้าใส่แล้วมันจะทำให้เหล้ามันนุ่มขึ้น มา test กัน วันนี้มา test กับตัวนี้ คุณไหมจ๊ะ สี่ศูนย์สี่ศูนย์ มา test กัน เขาบอกว่าใบเนียมมันเป็นเขาเรียกอะไรนะ โอ้ยวันนี้เปิดง่ายว่ะ โปแล้วกู เขาบอกมันเป็นความรู้ของคนโบราณ เอ้ยอย่าเพิ่งไปเรื่องเรื่องสาระ ชิม original ของเขาก่อน เพราะว่าใบเนียมมันจะทำให้พวกกลิ่นความฉุนเนี่ยมันหายไป ลองแบบนี้เดิมๆ original original สี่ศูนย์ อ่า อืมร้อนอก มา ลองอันนี้เวลาเราใช้กลิ่นบรั่นดีใส่ดู บอกว่าใส่มากก็จะได้กลิ่นเฉพาะตัวมาก วันนี้เราขอใส่แค่ครึ่งก่อน ครึ่งนะ อ่า ลองดู ไม่ต้องปิดฝาแถวเองเลย ฟึบ ฟึบ อ่า มา test กัน อันนี้แบบใส่ของใบเขาเรียกใบเนียมเรียบร้อยแล้วนะ มาดูกันว่ากลิ่นฉุนจะหายไหม อืม มันไม่แสบละ บาหนึ่ง สอง อืม นุ่มขึ้น ความร้อนมันยังอยู่ แต่ว่าตอนกลืนมันไม่แสบคอ มันไม่บาดคอ อืม ดี น้ำใบเนียมสกัด ลองไปตามหากันดู ลองดูไปลองดูกัน ตามที่พวกมึงขอไว้ โอเคละ เยี่ยม ดื่มไหมครับพวกมึง ไป ทางนี้น่าจะยาวได้ขวดหนึ่งคืนนี้ เลี้ยว